สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ จะมา เล่าประสบการณ์ที่ ได้ ทำการแก้ปมตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ทำการเยียวยา แล้วก็ หลังๆมาเนี่ยบิวรู้สึกว่าตัวเราเนาะไปสัมผัสกับพลังงานได้หลากหลายมาก โดยเฉพาะพลังงานมืด ซึ่งก็บอกเลยว่าพอเรานั่งสมาธิไปสักพักอะค่ะ พอคุณรู้หรือว่า Higher Self เนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปเจอในบทไหนที่เราอาจจะต้องไปเรียนรู้นะคะ หรือว่าไปแก้จุดไหนให้ผ่านเนาะ ก็จะได้ไปเจอค่ะ ได้ไปทำ ได้ไปแก้ แล้วเมื่อไม่นานมาเนี้ยบิวอะรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานที่มันเป็นดำๆอะเป็นพลังงานมืด หรือเป็น black magic ก็ได้นะ พวกเวทมนต์ดำอะไรเงี้ย ก็เราอะรู้สึกมาสักพักแล้วว่ามันมีอะไรมาขัดตลอดเลย สมมติเราจะทำงานนี้เนาะทำงานกับคุรุหรือ Higher Self หรือว่าเชื่อมต่อกับมิติที่สูงกว่ามิติที่5หรือว่ามิติที่5เนี่ยเราจะเริ่มเนี่ยหลังๆมาเนี้ยเราจะเริ่มจับสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมันมีพลังงานที่คอยแทรกเราอยู่จนบางครั้งเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่าเขาอะมาให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็ให้เราอะจับความรู้สึกให้ได้ว่าอันไหนเป็นพลังงานที่เป็นมืดอันไหนเป็นพลังงานของ higher self หรือตัวตนที่แท้จริงของเราเนาะอย่างที่บอกว่ามันก็มีอะไรมาแฝงเราต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่มาแฝงเนี่ยมันเป็นผีวิญญาณหรือว่าเป็นซาตานหรือเป็นอะไรนะทุกคนจะต้องจับสภาวะนี้ให้ได้คือเริ่มต้นเนี่ยของการเข้าสมาธิอะบางครั้งอะเมื่อจิตของเราอะค่ะมันเริ่มนิ่งในระดับหนึ่งที่เราเริ่มสัมผัสพลังงานของสิ่งต่างๆรอบตัวได้แล้วอะเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยคนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงนั่นแสดงว่าสัญชาตญาณหรือว่าญาณของเราเนี่ยนะคะเริ่มที่จะเปิดแล้วหรือว่าเริ่มฝึกฝนมันก็จะเริ่มสัมผัสพลังงานอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นเนาะนั่นแหละค่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอะไปสัมผัสกับพลังงานทั้งลบทั้งบวกหลากหลายเลยแล้วเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยบิวก็ได้สัมผัสมากที่สุดก็คือสัมผัสเกี่ยวกับพลังงานวิญญาณนะคะที่เป็นวิญญาณที่เขาอยู่ในมิติที่4ส่วนใหญ่เลยนะที่บิวสัมผัสได้เนี่ยก็มืดแล้วก็มีวิญญาณของที่เขาเป็น ผีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขาเรียกกันว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เริ่มสัมผัสได้บางครั้งก็มาขึ้นมาเลยบางครั้งเนี่ยเรานั่งสมาธิอยู่เนาะปุ๊บขึ้นมาให้เรารับรู้เลยอะบางครั้งมาทั้งความรู้สึกมาทั้งภาพขึ้นมาเลยนะคะผ่านตาที่3แต่ว่าช่วงเนี้ยบิวก็บอกว่าโอเคจักระตาที่3ของเราเนี่ยหรือว่าจักระที่6เนี่ยก็เหมือนมันเริ่มเปิดมากขึ้นนะคะเพราะเราก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยค่ะอยากจะบอกว่าถ้าใครเข้ามาเริ่มเข้ามานั่งสมาธิสิ่งที่สำคัญมากคือจักระเพราะว่าถ้าจักระคุณมันไม่สมดุลแล้วก็จักระยังไม่สะอาดเนี่ยบิวบอกเลยว่า โอกาสจะเชื่อมต่อกับ higher self ได้เนี่ยก็จะลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นอะจักระเลยสำคัญมากนะคะ 7จักระแล้วก็ในเรื่องของการความคิดนี่ก็จริงนะ เพราะว่าถ้าสมมตินั่งสมาธิเนี่ยช่วงนี้บิวจะโดนครูเนาะท่านสอนว่าอย่าไปเชื่อความคิดทั้งหมด เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยบิวอะโดนเรื่องความคิดเยอะมาก เพราะเราอะยอมรับเลยว่าเราอะยังมีการคิดลบอยู่ยังมีการคิดลบทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ทีเนี้ยครูรู้ก็ท่านก็บอกว่าเราอะใช้อย่าไปใช้สมองเยอะ อย่าไปใช้หัวคิดเยอะ เพราะว่าความคิดนะคะมันไม่ใช่ของเรา มันสามารถเกิดจากการปรุงแต่งได้ทั้งสิ้น แล้วบางครั้งอ่ะมันเป็นมโนภาพไปอีก เขาก็เลยบอกว่าให้ใช้ที่สุดก็คือให้ใช้ความรู้สึกของเรา สมมุติว่าถ้าเราอ่ะเริ่มคิดเยอะแหละ ให้เรามาอยู่กับความรู้สึกของเรา โอเค มาอยู่ที่ลมหายใจซิ หายใจเข้า หายใจออก หรือใครจะทำมีอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือเราต้องใช้ความรู้สึกให้มากขึ้นกว่าความคิดนะคะ สมมติว่า เหมือนเราต้องมีสติอยู่ตลอดอะค่ะ เพราะถ้าเรามีสติเนี่ย เราจะจับได้ว่าโอเค ความคิดเนี่ยมันมาเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเนาะ ทีเนี้ยมันจะมีทั้งความคิดที่บางครั้งมันไม่ใช่ของเราทุกคนเข้าใจไหม มันเกิดขึ้นมาจากการปรุงแต่งจากสิ่งภายนอก อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นเราเนี่ยสมมตินะ เราเล่นเราไปดูเราเห็นโฆษณานี้ หรือว่าเห็นเราเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วเห็นคนคนนี้เนาะ ทีเนี้ยสมองของเราเนาะมันเก็บบันทึกทุกอย่างเลยทุกคน มันเหมือนการเป็นการโปรแกรมอะมันสมมุติเราดูอะไรบ่อยๆซ้ำๆ เราคิดอะไรบ่อยๆซ้ำๆ มันเหมือนเป็นการโปรแกรมสมองไปเลยในตัว ทีเนี้ยเราอะจะแยกยังไงเนาะ ให้เราใช้ความรู้สึกมากกว่าความคิดก็คือ ให้เราอะฝึกดูสภาวะจากร่างกายเนาะว่าโอเคตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไง หัวใจ มาจากหัวใจ ความรู้สึกการเต้นของหัวใจ รู้สึกร้อนหนาว คือให้ดูสภาวะร่างกายของตัวเอง เพราะเรามันจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกนะคะ เนี่ยความรู้สึกก็คือจักระที่4สำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่บิวเชื่อมโยงหรือจะรู้สัญชาตญาณหรืออะไรเนี่ย ก็จากจักระที่4นะคะ เวลาที่เราจะรู้ว่า higher self เขาจะบอกอะไร หรือว่าเขาจะเตือนอะไรเนี่ย หรือว่าคุณรู้หรืออะไรเงี้ย สมมุติว่าถ้าจักระที่7ของเราโดนปิดเนี่ย หรือว่าโดนคลื่นรบกวนเนี่ย สมมติจักระที่7กับตาที่3โดนสัญญาณรบกวน หรือว่าเราอาจจะมีอะไรมาแทรกเนี่ย จุดหนึ่งนะที่เอาตัวรอดได้ก็คือหัวใจค่ะ หัวใจกับความรู้สึกนะ อันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ส่งตรงมาจาก higher self เลย แต่ถ้ามันเป็นมาจากความคิดเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันผ่านการปรุงแต่งของเรา ผ่านการปรุงแต่งของความคิด หรือว่ามันก็เป็นคลื่นรบกวนต่างๆได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเนี่ยเป็นทางที่ดีอ่ะ ให้มันโล่งให้มันว่าง มันจะดีที่สุด แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราอ่ะปรับตรงนี้ไม่ได้ ก็ให้เราอะค่ะ คิดในเชิงบวก แล้วถ้าเรายังคิดในเชิงลบอยู่ ก็ให้เราอ่ะมีสติก่อนหายใจก่อน มีสติว่าตอนนี้ใช่ความคิดของเราไหม เพราะบางครั้งอ่ะมันมีอะไรมาแทรกความคิดได้ตลอดนะคะ แล้วยิ่งจิตของเราอ่ะที่มันไม่ได้ฝึกอ่ะ กลไกถ้าสมมติว่าเราอ่ะเชื่อแต่สมองมากอ่ะ เราก็จะไม่ได้ใช้หัวใจเลย ก็คือเราก็จะไม่รู้ว่า higher self อ่ะเขาจะบอกอะไรหรือเราอยากจะทำอะไรจริงๆ สมมุติถ้าเราอยากรู้ว่าเรารู้สึกชอบหรืออะไรอ่ะ บางครั้งเราอ่ะใช้สมองอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องใช้หัวใจเราด้วยว่าเราชอบสิ่งนี้ไหม หรือเราชอบเพราะว่าสมองเนี่ยมันคิดมาแล้วว่าเราต้องชอบสิ่งนี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วเฮ้ยมันเป็นตรรกะและเหตุผลของสมองนี่มันไม่ใช่มาจากข้างในหรือมาจากหัวใจเราจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราจะรู้ว่า Higher Self เขาจะบอกอะไรเราชอบหรือว่าจะค้นหาตัวเองอะไรก็ตามนะคะให้ดูจากหัวใจ ให้ดูว่าเรารู้สึกยังไงกับมันมากกว่าที่จะใช้ความคิดนะคะใช้ความรู้สึกมากกว่าความคิด บิวจะเล่าต่อเนาะทีเนี้ยบิวก็เริ่มฝึกในการใช้ความรู้สึกมากขึ้นตัดความคิดออกแล้วเดี๋ยวนี้เราเริ่มมีสติละหลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ฝึกไปมีสติบ้างไม่มีสติบ้างจนครูรู้เนี่ยท่านก็พาฝึกเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยเราก็พบเจอกับวิญญาณเนาะเราก็แผ่ความรักให้เขาไปนะคะสมมติว่าเพื่อนๆเจอความรู้สึกด้านลบมาเมื่อไหร่เนี่ยหรือความรู้สึกที่ไม่ดีหรืออึดอัดเมื่อไหร่อ่ะก็ให้แปลเปลี่ยนพลังงานนะคะให้มันเป็นในรูปแบบของการปล่อยวางความเมตตาความรักและเงื่อนไขไปเลย แต่พูดอ่ะมันเหมือนจะง่ายนะคะเพราะว่ามันต้องฝึกเหมือนบิวเนี่ยเราฝึกได้แบบได้สักพักแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีระดับความยากความง่ายแบบหลายชั้นมากหลาย layer มากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บิวอ่ะจะโดนกระเทาะอะไรหลายๆอย่างหนักมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราอ่ะไม่ผ่านของเดือนที่แล้วเราก็ต้องมาแก้ของเดือนนี้ถ้าเดือนนี้เราไม่ผ่านอีกเราก็ต้องเอาแบบทดสอบเดิมอะค่ะเอามาแก้ให้หมดในเดือนหน้าแก้ไปเรื่อยๆจนกว่าตัวตนของเราอ่ะ จะเข้าหรือว่าจะหลอมรวมกับ higher self ที่อยู่ในมิติที่สูงของเราได้เพราะว่าไม่งั้นน่ะเราก็จะกลับไปเป็น higher self หรือว่าจะกลับไปเชื่อมต่อกับ higher self ไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นเราต้องแก้จุดนี้ก่อนเราต้องมาแก้สภาวะภายในของเราก่อนเดี๋ยวภายนอกมันจะเปลี่ยนหมดเลยเหมือนตอนเนี้ยคุณรู้ท่านก็สอนเนาะอยู่ตลอดว่าให้เราอ่ะเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่แบบว่าหลังๆมานี้บิวก็เจอเนาะแบบโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นผ่านทางพลังงานหรืออะไรนี้เนาะอาจจะเป็น black magic เนาะที่เป็นเวทใสมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ย เราเหมือนกับว่าเราเอาขาข้างนึงเนาะไปอยู่ในมิติที่4แล้วอะหมายความว่าสภาวะเนี้ยมันจะเป็นสภาวะที่ไม่อยากให้เราออกมาพูดหรือว่านำส่งข้อมูลอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะไปขัดผลประโยชน์กับเขาอะไรเงี้ยเนาะซึ่งครูรู้ท่านก็บอกว่าโอเคไม่ต้องกลัวหรอกแต่ เรารู้สึกว่าเราไม่โกรธคนที่ทำใส่เราหรือว่า ไม่โกรธพลังงานที่เป็นพลังงานลบหรืออะไรนะเพราะว่า เราอะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราอะเก่งขึ้นแล้วเราอะจะก้าวไปอีก step นึงเลยคือพลังงานของเราอะค่ะจากที่มันอยู่เลเวล1เนาะสมมุติมันก็จะก้าวไปเลเวล2ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้แล้วจุดเลเวล2เนี่ยมันก็จะก้าวไปอีกเป็นเลเวล3นั่นแหละค่ะอย่างที่บิวบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณเจอพลังงานที่มันเป็นพลังงานด้านมืดหรือว่ามีคนทำของใส่คุณหรือคุณเจอ black magic อาจจะเป็นลมพัดลมเพ หรือคุณไปสถานที่ไหนแล้วคุณโดนกลับมาหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นลมพัดลมเพก็ได้หรืออะไรก็ตามนะคะ บิวอยากจะบอกว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือไม่ต้องไปโฟกัสกับสิ่งนั้นก็คือไม่ต้องไปโฟกัสกับพลังงานมืดที่มันเข้ามาแต่ให้เราอะโฟกัสในจุดของเราก็คือว่าความรักไร้เงื่อนไขมาโฟกัสตัวเองเลย ไม่ต้องไปคิดนะไม่งั้นอะมันจะกลายเป็นว่ายิ่งเราคิดอะเราใช้สมองใช่ปะมันจะคิดลบไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยมันจะไปดึงดูดสิ่งนั้นอะมาเยอะกว่าเดิมมันจะแย่เลยอาการจะแย่ลงให้เราทำก็คือเมตตาแผ่เมตตาได้ก็แผ่เมตตาไปเลย รักไร้เงื่อนไขได้ก็รักไร้เงื่อนไขกับตัวเราเองแต่เราอะอยู่ในจุดที่เราโอเคเข้าใจว่าเขาอะทำไปเพื่ออะไร แต่ถ้าใครโดนลมพัดลมเพเนี่ยมันก็แก้ได้ก็คืออย่าไปโฟกัสพลังงานนั้นให้เราทำยังไงก็ได้นะคะให้คลื่นความถี่ของเรามันสูงที่สุดอย่างที่บอกเนาะมีความสุข รักไร้เงื่อนไขมันอาจจะพูดดูง่ายมากแต่ว่าบิวลองทำนะแล้วก็บิวทำได้แล้วแต่ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะมันทรมานมากแต่ว่าไอ้จุดที่ทรมานตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยนะคะเก่งขึ้นโอเคทีนี้นะบิวก็ได้ถามคุณรู้กับ Higher Self ว่าโอเคเราเนี่ยโดนใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ไม่ว่ามันจะเป็นสาเหตุจากลมพัดลมเพหรือว่ามีคนตั้งใจทำกับเราแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราให้ความรักไร้เงื่อนไขเขากลับไปเลย นะเพราะว่าบางครั้งอ่ะมันจะมีช่วงก่อนหน้านี้นะที่บิวหนักตัวมากเลยทุกคนมันเหมือนโดนอะไรกดอ่ะมันเหมือนมีอะไร พ่วงตามเราเต็มไปหมดเลยนะซึ่งเราก็รู้แล้วแต่เราจะไม่พูดนะว่ามันคืออะไร เขาก็เหมือนปล่อยอะไรมาให้เราเนี่ยแหละเราก็รู้แล้วเพราะว่าสภาวะมันหนักมากเลยเราก็พยายามไป grounding ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่เราก็สัมผัสได้แล้วอ๋อโอเคเราน่าจะโดนอะไรสักอย่างโอเค ทีเนี้ย เราก็เลยเคลียร์สภาวะตัวเองแบบหนักหน่วงมากติดตัวไหนโลภโกรธหลงโทสะโมหะอะไรก็ตามบิวก็แก้ต้องแก้เลยแก้ให้หมดไปทำความเข้าใจมัน สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่ยังมีความขี้อิจฉาอยู่ เราจะแก้ตัวขี้อิจฉาได้ไงใช่ไหมให้เราอะเข้าไปเข้าใจมันก่อนเข้าใจก่อนว่าความขี้อิจฉาเนี่ยเกิดจากอะไรความขี้อิจฉาเกิดจากการที่เราด้อยค่าตัวเองเรากดตัวเองให้ต่ำลงแล้วมองผู้อื่นว่าสูงขึ้นเนี่ยคือการที่เราไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง ทีเนี้ยเราจะแก้ตัวขี้อิจฉาได้ไง อัปเกรดจิตวิญญาณของเรา อัปเกรดจิตวิญญาณของเราให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเอง อ้าวแล้วเราจะเห็นคุณค่าของตัวเองได้ยังไง อ่ะมีแบบนี้นะก็คือให้เราเนี่ยรู้ไว้เลยว่าเราเนี่ยก็มาจากพระผู้สร้างมาจากซอสเนาะแล้วเราเนี่ยมีคุณค่าอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเลย เรามีคุณค่าตั้งแต่เราอะได้เกิดมาแล้วนะคะ เนี่ยคือการเปลี่ยนความเชื่อหนึ่งนะเปลี่ยนความเชื่อก่อนแต่ที่เราเชื่อว่าเราเนี่ยทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เก่งหรือว่าด้อยค่าตัวเองเนี่ยเลิกซะแล้วเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อว่าเราอะสามารถทำได้เขาทำได้เราก็ทำได้แต่อย่าไปแบบว่า อย่าเอาความอิจฉาเนี่ยมาทำร้ายตัวเองเอาความอิจฉาที่มันอยู่ข้างในเราเนี่ยเอามาพัฒนาตัวเองแล้วก็เปลี่ยนความเชื่อว่าเราเนี่ยก็ทำได้ก็เก่งได้นะคะทีเนี้ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนมันจะไม่ได้แบบว่าสมมุติว่าคุณแก้ตัวอิจฉาเนาะแล้วมันจะเปลี่ยนนะวินาทีนั้นเลยอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เนาะมันต้องค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆจางลงเหมือนตัวเราแบบสมมุติว่าตัวเราหรือจิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยสีดำเลยทีเนี้ยการที่เราอ่ะจะกลับไปเป็น ธาตุที่มันเป็นธาตุรู้หรือธาตุอิสระหรือความเบิกบานความแจ่มใสเนี่ย มันก็ต้องเอาคราบสีดำหรือเขม่าดำหรืออะไรก็ตามความสกปรกเนี่ยออกก่อนเนาะมันก็ต้องเอาน้ำค่อยๆราดไปเรื่อยๆค่อยๆล้างไปเรื่อยเข้าใจมันเรื่อยๆจนเราอ่ะปลดตัวนี้ออกแล้วพอเราปลดตัวอิจฉาออกแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อมันเกิดมาโอเคตัวอิจฉาเนี่ยมันเป็นด้านเงาเนาะเป็นด้านความมืดทีนี้เนี่ยให้เราเนี่ยไปรับไปรู้เลยว่าโอเคมันเกิดมาจากการที่เราด้อยค่าตัวเองก็กลับไปรักตัวเองซะกลับไปเห็นคุณค่าในตัวเองสมมุติว่าวันนี้เราทำสิ่งนี้สำเร็จอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆอะก็ให้เราขอบคุณตัวเองรักตัวเองเยอะๆอย่าไปบอกอย่าซ้ำเติมตัวเอง แล้วเนี่ยอาการ ความรู้สึกขี้อิจฉาเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นจนมันไม่มีตัวขี้อิจฉาแล้วก็แสดงว่าคุณปลดตัวนั้นได้แล้วแล้วถ้า จักรวาลเนี่ยหรือ Higher Self หรือครูเนี่ยท่านส่งสถานการณ์อะไรมาก็ให้รู้ไว้เลยว่า ถ้าเราไม่รู้สึกกับสิ่งนั้นแล้วอ่ะแสดงว่าเราอ่ะเข้าใจ ตัวนั้นแล้วอย่างที่บอกเนาะที่เขาพูดกันเนาะว่ามันจะมีอะไรมั่งล่ะที่เป็นกิเลสเนาะ รักโลภโกรธหลงโทสะโมหะหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ ก็ต้องไปตามแก้จนเราเนี่ยอยู่ในจุดที่มัน ว่างมันนิ่งคือเรียกได้ว่า สมดุลน่ะ ใช้คำนี้ละกันใช้คำว่าเงาและแสงสมดุลเพราะว่าช่วงนี้บิวก็โดนปรับเรื่องของเงาและแสงเหมือนกันนะคะ ประสบการณ์ประมาณนี้เนาะจากที่โดนเคลียร์มาจากที่โดนล้างมาแต่อย่างที่บอกนะคะถ้าใครกำลังโดนเรื่อง Black Magic มนต์ดำเนี่ยอย่างที่บอกนะ ตั้งสติก่อนอย่าไปจมอยู่กับมันทำยังไงก็ได้ให้ฉุดตัวเองขึ้นมาให้ได้วิธีการ อย่างที่บอกนะบิวเคยบอกไปแล้วว่าตัวเราเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะคุณศรัทธาสิ่งอื่นน่ะอย่าไปศรัทธาตัวเองก่อนเลย ศรัทธาในตัวเองศรัทธาใน higher self ของตัวเรา ศรัทธาตัวเราเองก่อนรักตัวเองไหมวันนี้รักตัวเองอย่างบอกรักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้ว ในเรื่องของการที่เราจะเชื่อมกับ higher self ก็ไม่อยากให้ทุกคนเร่งรีบตัวเองนะคะอยากให้ทุกคนอ่ะค่อยๆค่อยๆที่จะเป็น higher self ก็คือว่าขัดเกลาตัวเองอย่างที่บอกเนาะว่าตอนที่เรามาเนี่ยตอนที่เราเกิดมาเนี่ยมาอยู่บนโลก 3D นี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาตัวเปล่าเนาะมาแต่จิตวิญญาณเพียวๆเลยความบริสุทธิ์เพียวๆเลย แล้วตอนที่เราจะกลับไปหา higher self หรือจะกลับไปดวงดาวเราหรือจะกลับสู่โซลหรือจะกลับสู่อะไรก็ตามอะเราอะก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนเคลียร์ตัวเราก่อน อย่าแบกอะไรไว้อะไรละได้ก็ละอะไรปล่อยวางก็ได้ก็ปล่อยวางนะคะเพราะว่าจิตที่คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับ higher self ได้หรือว่ารับสิ่งต่างๆได้เนี่ยคุณจะต้องขัดเกลาตัวเองก็คือปล่อยวางการอยู่กับปัจจุบันนะคะนั่นอาจจะเป็นจุดที่ เราอาจจะรับข้อมูล ของ higher self ได้ พูดคุยกับเขาได้นะคะ การพูดคุยกับ higher self หรือการรับรู้กับ higher self เนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวบิวจะค่อยมาบอกใน EP หน้านะคะ EP นี้ก็จะพูดถึงประมาณนี้เนาะเรื่องของวิญญาณเรื่องของ Black Magic เรื่องของการเคลียร์สภาวะต่างๆเนาะก็ของพวกเนี้ย เราไม่สามารถเอามาพูดแล้วอาจจะมีคนที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะแต่ว่าสิ่งเนี้ยเรากำลังจะกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยกลับเข้าสู่ภายในเยอะๆกลับไปนั่งสมาธิแค่คุณนั่งสมาธิอะนั่งสงบอยู่กับตัวเองไม่ต้องนั่งนานก็ได้นั่งสักแป๊บแต่ขอให้คุณทำทุกวันแล้วเดี๋ยวคำตอบอะไรที่คุณอยากจะเจอเนี่ยมันจะได้เจอเองมันจะเป็นไปตามวาระมันจะเป็นไปตามกำหนดการกำหนดเวลาที่ทุกอย่างค่ะถูกจัดสรรที่ทุกอย่างมันถูกกำหนดมาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเชื่อก็คือเชื่อมั่นในตัวของตัวเอง เชื่อมั่นว่า higher self เชื่อมั่นว่าตัวเราเนี่ยจะทำได้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของ การเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมต่อกับครูรุ ในมิติ5หรือสูงกว่ามิติที่5หรือเจอ higher self ของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอีก stage นึงแต่อย่างที่บิวบอกนะอันนี้ higher self เขาฝากมาบอกนะคะว่า higher self ของทุกคนอยู่ในตัวทุกคนตลอดและ higher self ของพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่กับเราเสมอ นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนฟังจนจบนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขโชคดีนะคะแล้วก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ